เคล็ดลับง่ายๆ ซ่อนคลิปหรือตั้งคลิปเป็น วิดีโอส่วนตัว ทำแบบนี้นะ อย่าลบคลิป เดี๋ยว ช่องของคุณถูกลดค่าการมองเห็นไม่รู้นะ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการซ่อนคลิปหรือว่าทำคลิปของเราให้เป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าทำไมถึงต้องซ่อนหรือว่าอะไรต่างๆ เพราะว่าตอนนี้คลิปของเราของบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่ผิดกฎชุมชนหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับ หรือเป็นคลิปที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เราลงอย่างเช่นพวกราคาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆไปดูเรื่องของกฎชุมชนด้วยกันนะครับอันนั้นขอไม่พูดถึงจะได้ไม่เสียเวลา ทีนี้การที่เราจะไปซ่อนคลิปทำยังไงอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนลงไปก่อน แต่เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาแล้ว อยากศึกษาเรื่องของ tiktok shop tiktok seller นะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่นี่ได้เลย ผมรวบรวมข้อมูลต่างๆไว้ที่ช่องแล้วนะครับ เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปหาคลิปที่ต้องการซ่อนก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะซ่อนคลิปที่เป็นคลิปเกี่ยวกับรายได้แล้วกัน คลิปที่เกี่ยวกับเป็นรายได้ เพื่อนๆเห็นไหมมีการปิดเสียง เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าคลิปเหล่านี้ที่ถูกปิดเสียงน่ะอาจจะเป็นคลิปเพลงที่เพลงมีเป็นเพลงลิขสิทธิ์หรืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเข้ามาดูนะครับ ถ้าเสียงถูกปิดเนี่ยอาจจะเป็นเพลงลิขสิทธิ์ เราไปปิดเลย เราไปซ่อนคลิปเลย เราไปตั้งไว้เป็นส่วนตัวเลยนะครับเพื่อนๆ แต่อย่าเพิ่งลบนะนะครับ ซ่อนเอาไว้ก่อนสัก สามสี่ วันแล้วค่อยมาลบ นานๆลบคลิปหนึ่งก็ได้นะครับ แต่อย่าลบคลิปทีๆ โอเคไหม ส่วนเรื่องต่างๆ กฎต่างๆ เพื่อนๆไปดูเรื่องของกฎชุมชนเอาเองแล้วกันนะ โอเค สมมุติผมจะเลือกลบคลิปนี้ ลบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมกดเข้าไป ผมกดจิ้มเข้ามาเสร็จแล้ว ผมจะมากดตรงขีดขีดตรงนี้ กดขีดขีดตรงจุดสามจุดนี้ที่ผมเอามาวนๆ กดจิ้มเข้าไป พอกดจิ้มเข้ามาแล้วให้เราเลื่อน เห็นไหมครับเพื่อนๆ คลิปนี้เนี่ยโปรโมทไม่ได้ แปลว่าเป็นคลิปที่ไม่มีคุณภาพนะครับ เพื่อนๆซ่อนคลิปไปได้เลยนะ โอเคไหม ถ้าจุดสีแบบนี้ไม่ขึ้นนะ ให้ซ่อนคลิปไปได้เลย อ่ะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนมา แล้วให้เพื่อนๆมาดูตรงคำว่า การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเห็นไหมตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้เนี่ย ใครสามารถดูวิดีโอได้บ้างก็คือแค่เราอย่างเดียว อ่า แค่เรา แต่ถ้าคลิปวิดีโอไหนที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆของเราที่เราไปติดตามเขาแล้วเราอยากให้เขาดู เราสามารถให้เพื่อนเราดูได้ คือใครมาติดตามเราเราติดตามกลับเนี่ย เขาก็จะเป็นเพื่อนเรา เขาก็จะเห็นคลิปนี้ได้ อ่า เราตั้งแบบนี้ได้นะครับ ไม่ต้องตั้งแบบเป็นแบบทั่วไปอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบไม่มั่นใจ ทีนี้พอผมกดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะกดย้อนออกไปก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมคลิปเนี่ยจะขึ้นคำว่าเฉพาะฉัน คลิปก็จะขึ้นคำว่าเฉพาะฉันเสร็จแล้วเราก็กดปิดไป อ่ะพอเรากดออกมานะครับ เพื่อนเราก็กดออกมาตรงนี้เลยนะ กดออกเลยนะครับ กดออกไปนะครับ อ่ะเสร็จแล้วรอแป๊บนึงเห็นไหมระบบหน้าตาก็จะถูก refresh ทีนี้เราเข้าไปดูว่าคลิปเรายังอยู่ไหมนะครับเพื่อนๆอ่ะเห็นไหมคลิปก็หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องมานั่งไล่ปิดคลิปเห็นไหมเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาดูว่าคลิปเราเนี่ยมีคลิปที่ผิดผิดผิดกฎการโปรโมทเรื่องของสินค้าเขาห้ามเอาเพลงลิขสิทธิ์มาทำแต่เราก็เอามาใช้อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ แนะนำนะให้เรานะครับให้เรารีบไปเช็คว่าคลิปเราเป็นผิดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยให้ดูเลยเข้ามาก็จะเจอเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นลองทำตามนี้ดูนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดแล้วก็ช่องของเราจะได้ถูกเปิดค่าการมองเห็นอ่ะนะครับพอพอ ระบบเขา refresh เสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาดูคลิปของเราเนี่ยของเราเนี่ยเขาจะถูกซ่อนไปแล้ว ถ้าเราจะกดเปิดก็เข้ามากดเปิดตรงนี้นะครับ กดเปิดตรงนี้ถ้าขอแม่ขออนุญาตไม่ไปถึงตรงนั้นแล้วกัน ทีนี้นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปเขาเรียกว่าเราก็ไปคลิปไหนเราอยากซ่อนเราก็ไปซ่อนอีก เราก็ไปซ่อนได้เลย แล้วก็ตอนนี้คลิปของผมเนี่ยโดนปิดเสียงเพลง เพราะฉะนั้นคลิปเหล่านี้นะครับเป็นคลิปที่อาจจะผิดกฎชุมชน เพราะฉะนั้นไปปิดเลยครับเพื่อนๆไปซ่อนเลยนะ ถ้าเขาไม่ขึ้นต่อให้มียอดวิวเยอะๆก็ตาม ก็ไปปิดนะครับเพื่อนๆ จะได้ทำให้ช่องของเราเนี่ยถูกเปิดค่าการมองเห็นได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคลิปเราอาจจะมีคลิปที่ผิดกฎหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ยไลฟ์แล้วไม่มีคนดูให้มาดูที่คลิปครับ คลิปอาจจะมีผล เรื่องพวกนี้นะ ก็ฝากศึกษาเรื่องของกฎชุมชนนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ อัปเดตประมาณนี้เรื่องของการซ่อนคลิปหรือว่าการตั้งคลิปวิดีโอของเราเป็นส่วนตัวนะครับ ไม่ต้องลบนะ โอเค ฝากไว้นะครับ ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆนะครับ จะเอามา บอกเล่าให้กับเพื่อนๆ เอาไปใช้งานกันนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ